สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอบันทึกการสอนวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารของนักเรียนชั้นม.2 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 8 แล้วนะครับ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของบทที่ 3 นะครับ จะเป็นในส่วนของคำศัพท์บทที่ 3 ก่อน แล้วก็จะมีใบงานให้ทำนะครับ แล้วก็มี Google Form ทดสอบท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ เก็บอีก 10 คะแนนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ หยิบสมุดและปากกาขึ้นมานะฮะ และเริ่มดูกันที่ชื่อบทก่อนนะครับ ชื่อบทอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนะครับ บทนี้ภาษาจีนเราอ่านว่า我们真高兴啊นะครับ อีกครั้งนะครับ我们真高兴啊นะ我们คำนี้แปลว่าพวกเรานะครับ พวกเรา เจินคำนี้แปลว่าจริงนะครับ กาวซิ่งเรียนไปแล้วแปลว่าดีใจใช่ไหมพวกเราดีใจจริงๆนะครับกาวซิ่งคือดีใจนะเจินพอมาอยู่ข้างหน้าก็จะแสดงอาการว่าพวกเรานั้นดีใจจริงๆนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เลยออกเสียงว่า我们真高兴啊ส่วนอาคำนี้นะครับลืมไปเลยนะครับอาคำนี้ก็คืออะนั่นเองนะครับเอาไว้ท้ายประโยค พวกเราดีใจจริงๆอะอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นประโยคนี้我们真高兴啊ก็คือพวกเราดีใจจริงๆอะอะไรประมาณนี้นะครับโอเคต่อมาคำแรกนะฮะคำแรกคือคำนี้นะครับคำนี้พินอินเขียนแบบนี้ครับนะครับคำนี้อ่านว่าเจินออกเสียงตามอีกครั้งนะครับเจินเจินเจินคำนี้แปลว่าจริงนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วด้านบนจริงนะครับเอาวางไว้แสดงอาการว่าชอบจริงๆหรือว่าดีใจจริงๆเสียใจจริงๆอะไรประมาณนี้นะครับโอเคมาดูประโยคตัวอย่างที่ให้มานะอ่านตามก่อนนะครับ我真喜欢吃面条ออกเสียงตามอีกครั้งนะครับ我真喜欢吃面条喜欢คำนี้แปลว่าชอบนะครับ吃คำนี้ก็คือกินเมี่ยนเถียวแปลว่าก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยว 真ก็คือจริง เพราะนั้นประโยคนี้我真喜欢吃面条ฉันแปลว่าอะไร ฉันชอบ กินก๋วยเตี๋ยวทำไมฉันชอบกินก๋วยเตี๋ยวจริงๆนะครับ我真喜欢吃面条ก็คือฉันชอบกินก๋วยเตี๋ยวจริงๆนั่นเองนะครับ ต่อมาประโยคนี้เขาบอกว่า我真伤心อีกครั้งนะครับ我真伤心伤心คำนี้แปลว่าเสียใจนะ伤心คำนี้ว่าเสียใจ我真伤心ประโยคนี้ก็คือฉันเสียใจจริงๆนั่นเองนะครับฉันเสียใจจริงๆ我真伤心ก็คือฉันเสียใจจริงๆนะครับต่อมามาดูคำที่สองนะครับคำนี้เราอ่านว่าเกานะครับเกาเกอเอาเกาออกเสียงตามนะครับเกาเกาเกาคำนี้มีความหมายว่าสูงนั่นเองนะครับสูงเกาแปลว่าสูงนะครับทีนี้มาดูคำตรงกันข้ามกับเกานะครับก็คือคำนี้คำนี้ตรงกันข้ามกันนะครับคำนี้อ่านว่าอายออกเสียงตามนะครับอายอีกครั้งนะครับอายอายคำนี้แปลว่าเตี้ยนั่นเองนะครับเตี้ยก็คือเป็นตรงกันข้ามกับสูงนะครับก็คือเตี้ยนั่นเองนะครับต่อมาประโยคนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวสักครู่นะครับประโยคนี้เจ้อจั่วซานเหินเกาอีกครั้งนะครับเจ้อจั่วซานเหินเกาอ่านออกเสียงตามอีกครั้งนะครับเจ้อจั่วซานเหินเกาเจ้อก็คือนี่จั่วเป็นลักษณะนามนะครับจั่วคำนี้เป็นลักษณะนามของภูเขานะครับชานคำนี้ก็คือภูเขานะครับเพราะฉะนั้นลักษณะนามของภูเขาก็อาจจะเป็นคำว่าลูกได้ไหมได้ใช่ไหมลูกนะครับเจ้อจั่วซานเหินเกาเหินแปลว่ามากใช่ไหมเจอรอบที่800แล้วเกาก็คือสูงเจ้อจั่วซานเหินเกาภูเขาลูกนี้ทำไมมากสูงมากถูกต้องนะครับภูเขาลูกนี้ สูงมากนั่นเอง 这座山很高 ออกเสียงตามอีกครั้งนะครับ 这座山很高 ต่อมา他很高 ประโยคนี้นะครับ ประโยคนี้ง่ายๆเลย他很高他ตัวนี้แปลว่าเขานะครับ他ตัวนี้เขาผู้ชายหรือเขาผู้หญิง他ตัวนี้คือเขาผู้ชายนะครับ เก่งมาก他很高ก็คือเขาทำไมมาก สูงมากนั่นเองนะครับ他很高นะ他很高เขาสูงมากนะครับ ต่อมาคำที่3คำนี้เจอไปแล้วข้างบนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีจะได้ไม่งง คำนี้ มองไม่เห็นเลย เอาใหม่ คำนี้ อ่านว่าอะนะครับอะก็คืออะนั่นแหละ แบบวางไว้ท้ายประโยคนะครับอะแบบเมื่อกี้เนี้ยพวกฉันดีเมื่อกี้นี้ชื่อบทนะครับ ฉันดีใจจริงๆอะอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค มาดูตัวอย่างประโยคนะครับ很好的孩子啊นะครับ เอาใหม่很好的孩子啊很好แปลว่าดีมากใช่ไหมครับ ดีมาก孩子ตัวนี้แปลว่าลูกครับเตอะคือที่ครับเตอะตัวนี้ว่าที่ ลูกที่ดีมากอะครับ很好的孩子啊ก็คือลูกที่ดีมากนะหรือถ้าจะให้เต็มประโยคก็คือ他是อาจจะเติม他เติมชื่อเข้าไปนะครับ他คือเขาใช่ไหมชื่อว่าเป็น他是很好的孩子啊เขาเป็นลูกที่ดีมากนะครับ เช่น他是很好的孩子啊เขาเป็นลูกที่ดีมากอะอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ตรงนี้ก็ละไว้แค่很好的孩子啊ก็ได้นะครับ ต่อมา炒饭很好吃啊นะครับ炒饭很好吃啊炒饭คำนี้ว่าข้าวผัดนะครับ炒饭ว่าข้าวผัด很好吃好吃ตัวนี้แปลว่าอร่อย เติมเหินไปข้างหน้านะครับ แปลว่าอร่อยทำไมอร่อยมาก แล้วก็มีคำว่าอะอยู่ข้างหลัง มีอาอยู่ข้างหลังก็คือข้าวผัดอร่อยมากอะประมาณนี้นะครับ ความหมายก็คือ ข้าวผัดอร่อยมากอะครับ แค่วางไว้ท้ายประโยคเฉยๆนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาคำที่สี่ คำที่สี่คำนี้อ่านว่าจั่ว คำนี้อ่านว่าจั่ว จั่วคำนี้เป็นลักษณะนามนะครับ แปลว่าลูกหรือหลังก็ได้ นะ ส่วนคำนี้ เราก็จะอ่านว่าจั่วเหมือนกันนะครับ เขียนคล้ายๆกันเลย แต่จั่วคำนี้จะแปลว่า นั่ง นะครับ จั่วคำนี้จั่วคำบนนี้นะครับ แปลว่าเป็นลักษณะนาม แปลว่าลูกหรือแปลว่าหลังก็ได้ ส่วนจั่วคำนี้นะครับ ต่างกันตรงที่ไม่มีตรงนี้เฉยๆ นะ ต่างกันตรงที่ไม่มีอันนี้นะ แปลว่านั่งนะครับ เช่น เหมือนที่เราพูดกันทุกคาบ请坐同学们请坐ก็คือเชิญนั่ง เชิญนั่ง อะไรประมาณนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นจั่วคำนี้แปลว่านั่ง ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของ จั่วคำบนคำนี้นะครับ จั่วคำนี้อีจั่วฝังจือ ออกเสียงตามนะครับอีจั่วฝังจือ ฝังจือตัวนี้แปลว่า บ้านก็ได้นะครับ หรือห้องก็ได้ นะ บ้านหรือว่าห้องก็ได้อีจั่วฝังจือ นะครับ เพราะฉะนั้นอีจั่วฝังจือ ตรงนี้อีก็คือ1ใช่ไหมก็คือ ห้อง1ห้องนะครับห้อง1ห้องหรือห้อง1หลังก็ได้ นะอีจั่วฝังจือนะครับ ต่อมาซานจั่วต้าโหล ต้าโหลนี่แปลว่าอาคารหลังใหญ่เลยอาคารก็ได้ ซานจั่วต้าโหลคืออาคารกี่หลัง ถูกต้องนะครับอาคาร3หลัง นะซานจั่วต้าโหล นะครับประโยคนี้ซานจั่วต้าโหล นะอาคาร3หลัง นั่นเองนะครับต่อมาคำที่5คำที่5คือคำนี้นะครับ น่าจะคุ้นๆอยู่คำนี้อ่านว่าซาน ออกเสียงตามนะครับซาน ซานซาน นะครับซานคำนี้ว่าภูเขา นะครับซานแปลว่าภูเขา นะครับ ประโยคที่เตรียมให้มานะครับ周末我去爬山อ่านออกเสียงตามอีกครั้งนะครับ周末我去爬山周末我去爬山โจมั่วคำนี้แปลว่าสุดสัปดาห์นะครับโจมั่วแปลว่า สุดสัปดาห์ จดไปนะครับ วอฉันชี่แปลว่าไป ผาคำนี้แปลว่า ปีน โจมั่ววอชี่ผาซาน ฉันไปปีนภูเขาครับเพราะฉะนั้นประโยคนี้ วันสุดสัปดาห์ฉันไปปีนภูเขาสุดสัปดาห์หรือเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นประโยคนี้สุดสัปดาห์ ฉันไปปีนภูเขา ฉันไปปีนเขานะครับ โจมั่ววอชี่ผาซานนะครับ ต่อมาคำที่6คำที่6คือคำว่าห่าวขั้น ออกเสียงตามนะครับห่าวขั้น ห่าวขั้น ห่าวขั้นคำนี้แปลได้หลายความหมายมากนะครับ เช่น ห่าวแปลว่าดีอยู่แล้วส่วนข้าน คำนี้คำเดียวเนี่ยแปลว่ามอง นะครับ ข้านคำเดียวแปลว่ามองหรือดู นะมองหรือว่าดูเพราะฉะนั้นห่าวข้าน ห่าวข้านความหมายของมันก็คือ มองหรือดูที่ดีๆเนี่ยก็คือสวยงามสวยหรือสนุกก็ได้นะครับ ได้หลายความหมายเลย นะทีนี้เดี๋ยวลองมาลองดูตัวอย่างประโยคนะครับ ตัวอย่างประโยค你有没有好看的小说ออกเสียงตามนะครับ你有没有好看的小说ออกเสียงอีกครั้งนะครับ你有没有好看的小说นะครับประโยคนี้有没有ก็คือแสดงรูปของประโยคคำถามว่ามีหรือ ไม่มีนะครับ有没有好看的小说小说小说คำนี้แปลว่านิยาย เพราะฉะนั้น好看的小说คือสนุก好看นี้จะแปลว่าสนุกใช่ไหมครับนิยายที่สนุกนั่นเองนะครับ你有没有好看的小说ก็คือคุณมีนิยายที่คุณมีหรือไม่มีนิยายที่สนุกนะครับแบบมาแนะนำกันหน่อยอะไรประมาณนี้ นะครับในประโยคนี้ คุณมี หรือ ไม่มี นิยายที่สนุก นะครับ好看的小说นิยายที่มันสนุกนั่นเองนะครับ ต่อมาประโยคนี้ ออกเสียงตามนะครับ这部电影很好看ออกเสียงตามอีกครั้งนะครับ这部电影很好看部这คือนี่เจอไป 2,000 รอบรู้อยู่แล้ว ปู้คำนี้เป็นลักษณนามของเตี้ยนหยิงนะครับ เตี้ยนหยิงแปลว่าหนังหรือภาพยนตร์ เพราะฉะนั้นปู้ก็จะแปลว่าเรื่องใช่ไหม这部电影นะครับเราดูแค่วรรคนี้ก่อนนะ这部电影ก็แปลว่าหนังเรื่องนี้很好看好看อีกแล้วใช้กับหนังก็แบบแปลว่าสนุกเหมือนกันเติมเหินไปข้างหน้า ก็จะให้ความหมายว่าสนุกมากใช่ไหม เพราะฉะนั้น ประโยคนี้นะครับ这部电影很好看หนังเรื่องนี้สนุกมาก หนังเรื่องนี้ สนุกมาก นะครับ โอเค ไปต่อคำที่7ย้อนมาคำที่6นิดหนึ่งนะครับ แล้วตรงไหนที่จะแปลว่าสวยได้บ้างใช่ไหมหลายๆคนถามนะครับ ตรงไหนที่好看จะแปลว่าสวยได้บ้างนะครับ เช่น นะครับ เช่นประโยคนี้ครับ ขอยกมาไว้ตรงนี้เลยนะครับ เจอ เจียนนะครับ เจอเจียน คู่จืนะครับ 这件裤子很好看นะครับ ประโยคนี้这件裤子很好看นะครับ这件裤子很好看คำนี้อ่านว่า裤子เจียนนะครับเจียนเป็นลักษณะนามของคู่จืคู่จืเราเรียนไปแล้วแปลว่ากางเกง这件裤子很好看เพราะนั้น กางเกงมัน好看กางเกงมันจะสนุกได้ไหมกางเกงก็จะสนุกไม่ได้เพราะนั้นประโยคนี้好看จึงแปลว่าสวยงามนะครับกางเกงตัวนี้สวยมากนั่นเอง นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคำว่า好看นะครับต่อมา อีกคำหนึ่งนะครับ好吃好吃 นะครับออกเสียงตามนะครับ好吃อีกครั้งนะครับ好吃好吃คำนี้แปลว่าอร่อยนั่นเองนะครับ好ก็คือดี吃คำนี้แปลว่ากินโหกินแล้วมันดีก็คืออร่อยนั่นเองนะครับ好吃ตัวอย่างประโยคที่ให้มานะครับ泰国菜很好吃ออกเสียงตามอีกครั้งนะครับ泰国菜很好吃อีกครั้งนะครับ泰国菜很好吃泰国菜คำนี้มีความหมายว่าอาหารไทยนะครับ很好吃ก็คืออร่อยมากนั่นเองนะครับให้อาหารไทยอร่อยมากไทกัวประเทศไทยส่วนชายนี่แปลว่าอาหารนะครับไทกัวชายอาหารไทยนั่นเองนะครับประโยคต่อมาประโยคสุดท้ายนะครับออกเสียงตามก่อนนะ我不喜欢吃面条อีกครั้งนะครับ我不喜欢吃面条因为面条不好吃因为面条不好吃我不喜欢吃面条ประโยคแรก喜欢แปลว่าชอบเติมปู้เข้าไปเป็นรูปปฏิเสธ我不喜欢ฉันไม่ชอบฉันไม่ชอบ吃面条吃แปลว่ากิน面条คำแรกเลยก๋วยเตี๋ยวฉันไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ因为เพราะว่า因为ตัวนี้เพราะว่า面条不好吃面条คือก๋วยเตี๋ยว不好吃นะครับใช้ปู้ก็คือปฏิเสธ不好吃ก็จะแปลว่าไม่อร่อยเข้าใจไหมครับถ้ามีปู้ข้างหน้าจะเป็นรูปปฏิเสธนะครับ我不喜欢吃面条因为面条不好吃ฉันไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวก็เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวมันไม่อร่อยนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เรามีแค่7คำนะครับเดี๋ยวเราออกเสียงทั้ง7คำพร้อมๆกันอีกรอบหนึ่งนะครับเจินเจินเกาเกาอาอาจั่วจั่วซานซาน好看好看好吃好吃 ครับสำหรับเนื้อหาของคลิปที่ 8 จบตรงนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีใบงานอยู่ตรงนี้ให้ทำนะครับเป็นแบบฝึกหัดท้ายคลิปที่ 8 นะครับ มีอยู่ 5 ข้อง่ายๆนะครับ ซึ่งครูจะมีภาษาไทยให้หรือจะเป็นพินอินก็แล้วแต่ข้อนะครับ ส่วนหน้าที่ของเราก็คือ ไปเขียนตรงนี้นะครับ ไล่ไปลงสมุดเลยนะครับ รวมถึงตีตารางอะไรให้เรียบร้อยนะครับ พอเป็นข้อแรกภูเขาพินอินเรารู้อยู่แล้วตัวนี้ใช่ไหมตัวอักษรจีนเขียนยังไง เขียนแบบนี้หรือเปล่า ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าถูกหรือเปล่านะ ลองไปเช็คอีกทีหนึ่งนะ โอเค มีทั้งหมด 5 ข้อนะครับทำให้เรียบร้อยนะครับ พอทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปและส่งมาในคอมเมนต์ใต้โพสต์คลิปได้เลยนะครับ โอเค หลังจากทำอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีเป็นแบบทดสอบผ่านทาง Google Form ให้ทำอีก 10 ข้อนะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราเรียนกันนะครับ ตรงนี้มีแก้นิดนึงนะครับ ตรงนี้จะต้องเป็นตัวนี้นะครับ เป็นฮั่นจื้อนะครับ ซึ่งกลับมาต่อเรื่องของ Google Form นะครับ Google Form นะฮะ เก็บ 10 คะแนนนะครับ ในแต่ละท้ายคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นรีบๆทำนะครับ ตั้งใจทำให้ดีนะครับ ตั้งใจเรียนและตั้งใจทำให้เรียบร้อยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับศุกร์หน้าจะเป็นคลิปเนื้อหาต่อจากอันนี้หรือเปล่า หรือจะพาออกไปนอกหนังสือเรียนไปเรียนเทศกาลไหนอีกหรือเปล่าก็ติดตามกันให้ดีนะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า 再见 สวัสดีครับ。